พิมพ์เป็น B ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน พิมพ์ตามนี้เลยนะครับทุกคน ปรับนี่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบ นาทีคูณสอง โค้ดนี้ก็คือโค้ดที่ refund นะครับ จะได้เงินคืน เขียนตามนี้นะครับ กดไปฮะ นี่ โอเคครับทุกคน <laughs> ได้มาสองบาทนะฮะ ได้มาสองบาท
ยังมีผู้ชมอีกประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้กำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับทุกคนก็ขอบคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่กดติดตามมาช่องผมไว้แล้วนะครับ เอโย what's up เป็นไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้นะฮะผมก็ไปเจอโค้ดใหม่มาสองโค้ดนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่เกาะใหม่นะฮะ เป็นอัปเดตที่ สิบเจ็ด part สอง อันนี้คือโค้ดที่ผมไปหามาคือเป็นโค้ดของ สิบเจ็ด part สอง นะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ สองโค้ดนี้ มันจะมีโค้ดหนึ่งที่เป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งที่ได้เงินคืนนะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูกันเลยนะฮะ ไปกันเลย อย่างแรกให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์โค้ดนะฮะ งั้นเอาเป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับทุกคน พิมพ์เป็น B ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน พิมพ์ตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะฮะ ตามนี้นะฮะ กดไป ปรับนี่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบ นาทีคูณสอง ต่อไปอีกโค้ดหนึ่ง โค้ดนี้ก็คือโค้ดที่ refund นะครับ จะได้เงินคืน เขียนตามนี้นะครับ สิบ ขีด วี สอง นี่นะฮะ เขียนตามนี้เลยครับ กดไปฮะ นี่ โอเคครับทุกคน <laughs> ได้มาสองบาทนะฮะ ได้มาสองบาท โอเค หลักๆ โค้ดก็มีสองโค้ดประมาณนี้นะครับ ที่หามาได้ใน update 17 part สอง นะฮะ เดี๋ยว update 17 part สาม น่าจะมีโค้ดใหม่เข้ามาอยู่ ตอนนี้ก็หามาได้ประมาณสองโค้ดหลักๆนะครับทุกคน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน เอาล่ะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า